อุ้ย โดนขับรถชนอ่ะ ชุบหน่อยชุบหน่อย ร่วง วันนี้มาพบกับน้องไอเดียแม่พ่อและก็น้องพอดีนะครับ วันนี้มาเล่นครบตี้เลยไปดูกันว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับไปดูในเกมกันเลย เฮ้ย
ยังไงหนูเห็นปืนแล้ว หนูไม่ตังแล้ว
อุ้ย AK แก้วอะ
แม่ได้ปืนแล้วเหรอ เอาใครบอกว่าได้ปืนแล้ว
โอ้โห
แม่บอกว่ายังไม่ได้ปืนไง นี่คืออะไรคะ แม่นี่คืออะไรที่แม่ถืออยู่อ่ะ
เออแล้วไม่มีปืน
นี่ไงปืน ปืนอีกอันหนึ่งอ่ะ
เก็บไป5ครับลงช้าก็เจอพี่อย่างนี้นี่แน่
แม่บอกว่าไม่มีปืนไงที่มือแม่คืออะไรเมื่อกี้
บอกแล้วให้ลงไวๆลงช้าก็เจอพี่สิครับ
ก็เขาโดดช้าอยู่แล้วใช่ไหมแม่
ไปดีกว่าไปหาคิวดีกว่า
แม่หนูอยากตามแม่ไปเพราะว่าแม่มีปืนไม่เห็นมี
อุ้ย ระวังตัวคนนี้ให้ดีนะวนคนชื่อวน เขาเล่นเป็น วนสังหารใครก็ไม่รู้เราต้องเกาะกลุ่มกันไว้นะ นี่
เพราะว่าเรามี4 คน
วันนี้เรามาเล่น AK มังกรขาวกันนะครับ กับ MP40 ไม่ใส่สกิน AK มังกรขาว
เพราะว่าเรามี4 คน
ใช่
เราก็ต้องเล่นให้ได้เพราะว่ามันตึงในตัวนั้นน่ะ
โอเค ถึงจัดน่ะเห็นว่ายิงหัวใครก็ไม่รู้
ใช่ว่าอะไรไม่รู้อ่ะ ปืนแดง แล้วนี่สิ ว่าอะไร ไม่เดี๋ยวจะเอาปืนอีกทีมังกรแดง เรียกเอาคืนมาไอเดียแล้วเลย
เฮ้ยมีตัว ล่วง
ลวก ตอนนี้เหลือกี่คนแล้วแม่
40 คนอุ้ยมีใครก็ไม่รู้นะตะเกีย สังหารน่ะ
ที่แม่ยิงไปอะเหรอ
ใช่ มีคนเล่นเป็นเยอะนะ
ลงก่อน
เกมนี้ตึงอยู่นะ
ฝั่งรั้วเหรอ
อุ้ย2 คนเลยอะ หลุดระยะ ล่วงแล้วหนึ่ง นู่นไงนู่นไง หลุดระยะ กิจงายสังหาร
มันไปเก็บปืนเอเคในทำไม ฮะ
วิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ปืนเอเคเดีย
ไปตามนี่ไงอุ้ย ล่วง เองก็
เดียปืนเอเค
อุ้ย มีคนข้างบน เต็มเลย
skill cooldown อยู่
ข้างบนมีคนเต็มเลย
ยังมีปืนสอง
อุ้ย หาย
อุ้มหากันเหรอ
เจอไหมเจอไหม
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ชุบกัน
อุ้ย
พ่อหนูยังไม่ได้ยิงอะไรเลยเนี่ย หนูวิ่งตามไปไม่ได้
ตอนนี้ของฟูแล้วครับ ของพร้อม
คืออะไรโหลดไม่รู้เมื่อกี้ แม่มีดาบหรือยังอ่ะ
ใช้กองไฟหน่อย
หนูไม่เห็นเลยแม่ตั้งอะไรไว้อ่ะ
กองไฟกองไฟ
แม่จะตั้งทำไม
มีคนยืนชุบวงอะตรงนู้นอะไป แห้ว มีตัวนะ
แม่ใครดาบ
สวย
แม่
เฮ้ย
เมื่อกี้แม่
สวย
มันไง
โดดใหม่นะตัวตะเกีย หุย โดนขับรถชนอะ ชุบหน่อยชุบหน่อย
แม่ดูพ่อ
ขอบคุณนะ
แม่ไปแล้ว
มีตัวนะ
ของอยู่นี่
ออกไม่ได้ แม่จ๋าช่วยด้วย
เห็นปะ
ออกไม่ได้
ขอของหน่อย
ตรงไงมาแล้วมาแล้ว
แม่หนูออกไม่ได้อ่ะ
สวย
ออกไม่ได้อ่ะ
ขอบคุณนะ
เหลือ16 คนสุดท้ายแล้ว
ไปตรงนั้น
วันนี้ฝั่งนี้มีคน
ออกได้แล้ว
นู่น
เฮ้ย
<laughs> ล่วงไปยัง
ยังมันอยู่ข้างหลัง
ซ้ายขวาเลยซ้ายขวาเลย ล่วง ตุยแล้ว
ไม่น่าจะมีอีก
ลุกหมดตีไปแล้ว ใช่
แล้วมีแสงอะไร
โอเคโอเคโอเคโอ้โหของฟูมาก ใช้ทอก้อนด้วย ตอนนี้ของพร้อมของพร้อม
ไม่รู้
เหลือ2คนสุดท้าย จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าครับเกมนี้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับ
ของอยู่นี่
AK มังกรขาวครับ เป็นไงนี
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
่ ใครมีกันบ้างครับ skin นี้แลอยู่นะ ไปหาคนต่อ
เจอที่ไหนไหม
มา
หนูกำลังวิ่งตามไปหนูใช้ปืนของมันอยู่
เบอร์หนึ่งเลือดลดอะไม่ยอมชุบไม่ยอมปั๊มเลือดอะ12คนนี้อยู่ไหนหมดเนี่ยอยู่ตู้หรือเปล่านู่นไง
แม่ยิงใครอ่ะ
เหลือ9คนสุดท้ายแล้ว
ทำไมไม่กินยา
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
หนูไม่ตายนะแม่
ทำไมไม่ปั๊มยา มีจริง ลงเบอร์สี่
นู่นมีคนวิ่งมา ล่วงไปที่
แม่ตอนนี้หนูใกล้ของเต็มกระเป๋าแล้วนะ
AK ระยะไกลโคตรแรงนะ damage เข้า30กว่านะ
แม่หนูยิงคน
อัดตัวเข้า 30 กว่า
ขอของหน่อย
ตะกี้ใครยืนไอ้ดอบอะ
แต่ว่าหนูยิงครั้งเดียวอะตาย
ไม่ยืน
แม่คนมันเล่นคนเดียวใช่ไหมอ่ะ
เหลืออีก3คน ตอนนี้ 7คนสุดท้าย
แล้วทำไมมันไม่มีเพื่อน แม่ทำไมแม่ไปกันเร็วจังพอดีขอดาบหน่อย
ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยเดียวด้วยครับ
พอดี พอดี พอดี
มีน้องอยู่ค่ะ
พอดี
วงจบตรงนี้ด้วย
ไอเดียวขอดาบหน่อย
ทำไมไม่ถาม
นู่นนู่นนู่น
พี่ใช่ปะ อย่างไหนวะ
เหลือ2คน
พอดีเดี๋ยวขอดาบหน่อยสิ
เห็นไหม
รอดาบ
สู้ๆจะได้หนึ่งตัว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวคนสุดท้ายแล้ว อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
สู้ๆ
ยิงไปยิงมา18คนเฉยโอ้โหตึงเหมือนกันครับเนี่ย
วิ่งอยู่ขอบฝั่งนู้น
สุดเลยครับลูกหมีสับยิงไปเป็นไงล่ะ ลูกหมียิงไปเลยครับคนสุดท้ายชนะครับเกมนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องไอเดียด้วยครับ
อืม
โอเคครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอาหน้าแบบดี